ครับแอดยิ้มแล้วรวยกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสายบุญทุกๆท่านนะครับมือวันที่หนึ่งครับหนึ่งอ่าพฤษภาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับอ่ะ เอฟ ซี ครับถึงมือที่พ่อแม่พี่น้องรอคอยแล้วครับถึงมือแล้วครับ เอฟ ซี ที่รอคอยครับอ่าเลขวิ่งเงินล้านครับเลขวิ่งเงินล้านพร้อมกับอ่าสายฝันแม่นปานตาเห็นเนาะครับเนาะงวดนี้ครับเสี่ยจวนฟันธงล้านเปอร์เซ็นต์นะครับเด้อล้านเปอร์เซ็นต์ครับผมว่าเสี่ยจวนเพิ่นสิฝันว่าจังไดไปจังไดมาจังไดครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับเป็นกำลังใจให้ทางช่องครับ F เอฟ ซี ที่รอคอยนะครับเนาะตัวเลขครับเลขฝันเงินล้านครับผม ครับอันนี้บอกอันนี้ครับ ครับครับเลขฝันเงินล้านสายฝันเงินล้านครับว่าเสี่ยจวนครับเพิ่นจะเอาแนวทางตัวใดมาฝากพ่อแม่พี่น้องสายบุญหรือว่า เอฟ ซี ของเสี่ยจวนครับงวดที่ผ่านมาครับเพิ่นบ่ได้มาแต่ว่าเพิ่นฝากแต่ตัวเลขผ่านมาทางช่องนะครับเนาะเพิ่นส่งมาให้ทางไลน์ครับเข้าเต็มๆเนาะงวดนี้ครับอ่า เอฟ ซี ที่รอคอยฟังเสียงรอๆอ่าไอ้หนุ่มเกาหลีเนาะครับเนาะครับหรือว่าสายฝันเงินล้านฝันแม่นปานตาเห็นครับเลขวิ่งเงินล้านก็ว่าได้ครับอ่ากดไลค์กดแชร์กดติดตามเข้ามาครับเพื่อบ่พลาดช็อตเด็ดครับสมกับ เอฟ ซี ที่รอคอยหลังจากมาจากวัดปูเททองครับอ่าเสี่ยจวนเพิ่นก็ได้มาพอดีเนาะครับเนาะได้มาพอดีครับเพิ่นมาให้แนวทางครับ เอฟ ซี ที่รอคอยครับตัวเลขเด็ดๆสายวิ่งสายแลนครับหรือว่าฝันเงินล้านครับกดไลค์กดแชร์เข้ามาไว้ครับช่วงนี้เสี่ยจวนก็ดังนั่งรอรออยู่ข้างบนเด้อครับเด้อครับนั่งรออยู่ข้างบนรออ่าจะให้แนวทางครับพ่อแม่พี่น้องที่รอคอยเสี่ยจวนครับเพื่อว่าเป็นการเสียเวลาครับเดี๋ยวแอดยิ้มผ้าขึ้นไปติดตามครับฟังคำเว้าคำจาเสี่ยจวนว่าเสี่ยจวนจะให้แนวทาง หรือว่าฝันแบบใดก็ติดตามไปพร้อมๆกับแอดยิ้มครับ ครับมื้อนี้ครับทางทีมงานครับอ่าก็ถือว่าเป็นเกียรติเนาะครับเนาะเอ่อที่มีเสี่ยจวนครับสายฝันฝันเงินล้านแล้วก็เลขวิ่งเงินล้านครับมื้อนี้เพิ่นก็มีเวลาเล็กน้อยครับหลังจากเพิ่นเสร็จภารกิจของเพิ่นครับงวดที่ผ่านมาครับเสี่ยเพิ่นบ่ได้มาแต่ว่าฝากตัวเลขมาครับเข้าปานตาเห็นเนาะครับเนาะเข้า สุดว่าสุดยอดเลยครับงวดนี้ครับ เอฟ ซี ที่รอคอยครับอยากฟังเสียงเสี่ยจวนหลายคิดฮอดหลายว่าซั่นว่าครับมื้อนี้เสี่ยจวนเพิ่นก็ได้เสียสละเวลาครับอันมีค่าของเพิ่นครับมาแบ่งปันแนวทางให้พ่อแม่พี่น้องครับทั่วโลกทั่วประเทศที่เป็น เอฟ ซี ของเสี่ยจวนครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ทั้งช่องครับผมเพื่อบ่เป็นการเสียเวลานะครับเนาะอ่ะไปพูดคุยกับเสี่ยจวนครับผมอ่ะเสี่ยจวนสวัสดีคร
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสัดีครับ
บ
เอฟ ซี ครับผม ฝันแล้วล่ะ
ครับผม ฝันแล้ว
เออฝันแล้วงวดพวกนี้ก็เข้าเด้
เข้าแล้วครับอืม
งวดนี้ศูนย์เนาะ
ครับศูนย์ศูนย์กับศูนย์กับหกบ่คือครับมันกี่เป็นว่าคือศูนย์กับตัวใด
ศูนย์กับแปด
เออศูนย์กับแปดครับผม
ผมไปศูนย์กับแปดแต่ผมจับคู่ถือคุณ
ครับผมจับคู่ถือ
เออผมเอาอย่างละสี่ตัวผมเอาศูนย์หกศูนย์แปดศูนย์เจ็ดศูนย์ห้าแหละครับ
<laughs> ครับผม
มันถือไว้วันหนึ่งเนาะ
ครับโอ้
งวดก่อนก็ถือได้กันละมีเก้า
งวดก่อนครับงวดก่อนก็ถือครับครับเข้าสามตัวพุ่นครับงวดก่อน
เก้ากับหกผมให้ เออทั้งบนทั้งล่างขอโทษหลายๆ
<laughs> ครับ ครับขอโทษหลายๆครับ
แต่มันเขาอีหลี งวดนี้ฝันแล้ว
ครับ ฝันแล้ว
ครับ ฝันมาอั่นอีกอันเด็กน้อยฝาแฝดแม่ยิ้ม
เด็กน้อยฝาแฝด
อืม
เอาฟังดีๆนะพี่น้องเด้อ
เด็กน้อยผู้หญิงฝาแฝดลงมาซื้อของที่บ้านผม
ครับผม
มันมากับพ่อมันน่ะ
ครับ
แกก็เลยลงมาคนหนึ่งคนหนึ่งมาลงรถ
อืม
เด็กน้อยฝาแฝดผู้หญิงงามงาม
ครับผม
เมียเขาว่าก็เป็นตาฮักแท้ว่าซั่นเรื่องเงินเนี่ยเอาเงินแบ่งยี่สิบเนี่ย
ครับ
ให้เด็กน้อยมันถืออันอันคนเดียวล่ะถือขังละใบใบละเศร้าบาท
ครับผม
เต้นดงดงอยู่ไหม
อืม
เป็นเป็นฮักแต่ฮัก
โอ้ฝันเห็นเด็กน้อยถืออืมถือเงินแบงค์ซาวสองมือนี่บ่อั่น
แมน เออสองมือแบ่งละใบ
ครับผม
ใบละเศร้าบาทนะครับ
ครับ
ผมเลยคิดว่าฝันเห็นเด็กน้อยเลขสิมีหนึ่งผมคิดว่า
ฝันเห็นเด็กน้อยเลขสิมีหนึ่ง
แมน
อืม
นี่แหละว่าเลขสิมีหนึ่งหนึ่งหนึ่งแล้วเงินใบยี่สิบเลย
เงินใบยี่สิบ
อืม
อืม
ธรรมดามีหนึ่งมีสองมีศูนย์อะไร
ครับผม
ผมเลยตีให้ให้มันเหลือหน่อยลง
ตีให้มันเหลือน้อยลงบ่ให้มันหลายตัวป๊า
แมน
ดอ่ะ
ผมว่าเลขว่าถ้าวิ่งเนาะ
ครับผม
ผมอยากให้วิ่งหนึ่งกับสอง
อ้าวเอาเด้อครับพี่น้องฟังดีๆครับเสี่ยจวนวิ่งให้หนึ่งกับสอง
เนี่ยคิดว่ามาร้อยเปอร์เซ็นต์แหละครับ
มาร้อยเปอร์เซ็นต์
คิดว่านะครับ
ครับ
เพราะว่าฝันมันไม่เคยพลาดมันชัดเจนนะ
ครับ
เด็กน้อยเต้นดงดงถือเงินแบงค์ยี่สิบ ผมเลยคิดว่าแล้วว่ามันจะมีหนึ่งมีสองมีศูนย์แหละ
ครับผม
ที่ว่าผมให้มันเหลือหน่อยลงนะครับ
ให้มันเหลือน้อยลง
ให้เหลือแต่หนึ่งกับศูนย์โอ้หนึ่งกับหนึ่งกับสอง
หนึ่งกับสอง อ่า ครับผม
ถ้าเพื่ออยากวิ่งนะวิ่งเลยครับหนึ่งกับสอง
ครับ มั่นใจงวดนี้ก็ได้
ก็มั่นใจแล้วว่าจะฝันได้มาบอกเลย
ครับ โอ้ย ครับ อืม
ผมคิดว่าถ้าถ้าไว้มักเก่าเด้อ
ครับผม
สี่เก้าศูนย์เก้าหนึ่งเก้าสองจบเลย
เก้าศูนย์ อ่า ครับพี่น้อง เก้าศูนย์
เก้าหนึ่ง
เก้าหนึ่ง
เก้าสองครับ
เก้าสอง
ถ้าผู้มักรักเก่านะ
ครับผม
ถ้าผู้ทุนหน่อยก็เอาไอ้มันติดซุ้มนี่นะครับ
ครับผม ครับ
ถ้าเพิ่นมักนะผมผมให้ซ้ำนี้ก็เนาะ
ครับผม
เพราะว่าเอายังมาใส่ศูนย์ใส่หนึ่งใส่สองก็ได้
ครับ แต่ว่าเสี่ยเพิ่นให้แนวทางตัววิ่ง ตัวแล่นมาแล้ว
แต่ตัววิ่งขึ้นหนึ่งกับสองอ่ะ
ติดหนึ่งกับสองครับพี่น้อง
เออผมฟันเห็นหน่อยผมเคยพลาดเลย
ครับผม โอ้
บัดนี้มือมันมีอีกมือหนึ่งเลย
ครับผม
ไปไปไอ้ตั้งศาลพระภูมิ
ไปตั้งศาลพระภูมิครับผม
เออบ้านหลังใหม่ของผมเนาะ
ครับผม
เออบัดนี้จุดธูปขึ้นมา
ครับ
จุดธูปขึ้นมาได้ได้เก้าศูนย์ตัวเดียว
ได้เก้าศูนย์ตัวเดียวอ้าวฟังเอาแต่พี่น้องเด้อ
เออมันก็เรียกว่าเข้ากัน
เสี่ยจวนไปขึ้นวัดใหม่
บอกว่าตั้งศาลพระภูมิ
โอ้ไปตั้งศาลพระภูมิ
เออมันมันมันแล้วนะคือตั้งศาลพระภูมิ
ครับ ครับ ก็เลยไปจุดธูป
จุดธูปผมผมน่ะจุดได้
ครับผม
จุดได้เก้าศูนย์
จุดได้เก้าศูนย์ครับพี่น้อง
อืมมันก็คือเข้ากันแท้กันบ่
ครับผม
จุดได้เก้าศูนย์บัดนี้มันมันคือหลายตัวเนาะ
ครับผม
ผมก็อยากบอกหน่อยๆนะ
ครับ
บัดนี้ตอนงวดผมฝันฝันเป็นล่างๆคือคนมาบอกเนี่ยยิ้ม
ครับผม
ว่าเลขล่างออกหกหกก็เลย
ว่าเลขล่างออกหกหก
อืม
อืม แต่ว่าฝันเป็นล่างๆบ่ครับเสี่ย
แม่ตัวนี้เป็นล่างๆคือเขาเขาเบาได้ยิน
ครับ
อันนี้ต้องให้เป็นแนวทางซื่อๆเด้อ
อันนี้ให้เป็นแนวทาง
เออเพราะว่ามันบ่ชัดเจนปานเห็นเล็กน้อยนะครับ
บ่บ่ชัดเจนปานเห็นเด็กน้อย
อืมอืมอืม
ครับผม
ผมก็เรียกว่ามัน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 บ่ชัดเจนปานผมผมก็เรียกว่าเอาไว้ซื่อๆล่ะเห็นว่าหามันออกหกหกมาหรือเก้าศูนย์มา
ครับ
ค่ะ
ก็สิว่าผมคือได้เงินจังซี่นะ
ครับผม
ถ้าตัวอันนี้มันมันฝันได้หกหกนำเนาะ
ครับผม
คือเขาบอกกันแล้วจะโดนแล้วจะลายมือแล้ว
ครับ
ว่าได้หกหกซั่นื
อ ม
เมื่อนั้นบัดนี้ผมมาตั้งศาลพระภูมิผมได้
เก้าศูนย์
เก้าศูนย์
ครับสองตัวโคโลเลย
อืม ครับ
ป๊าดอ่ะพี่น้องครับเสี่ยจวนเพิ่นเฮ็ดบ้านหลังใหม่เสร็จแล้ว
มันแต่เออแต่ถ้าเอาหมอพามา
ครับ ไปเลยไปตั้งศาลพระภูมิบัดนี้ตั้งศาลพระภูมิครับไปจุดธูปอ่าขอนำเจ้าที่เจ้าทานเจ้าภูมิเนาะ
อืมอืม แม่นแม่นแม่น
ได้ตัวเลขออกมาเก้าศูนย์มาตรงกับความฝันที่เสี่ยจวนครับเพิ่นเฮ็ดให้พอดีเก้าศูนย์นี่แม่นบ่เสี่ยจวนอืม
เออว่าว่าเรื่องมาตรงกันของฉันตัวนี้ที่เป็นตัวเดียวคือบ่แจ๊ก้
ครับโอ เก้าศูนย์นี่อาจจะเป็นตัวเด็ดบ่ครับ
สงสัยครับ
ครับสงสัยนะครับเด้อครับอ่ะเสี่ยจวนเพิ่นตัวเด็ดให้ก็คือเก้าศูนย์
แม่น
ครับผม
<coughs> ที่ว่าตัวนี้มันฝันมาตรงกัน
ครับผม
แล้วก็จุดธูปได้เนาะ
ครับ
นี่แหละถ้าผมตัวผมมักจริงๆนะผมว่าเลขว่าต้องมีหนึ่งกับสอง
ตัวมากจริงๆมีหนึ่งกับสอง
เออหนึ่งกับสองคือเอาหนึ่งศูนย์หนึ่งเก้าศูนย์บ่
หนึ่งเก้าศูนย์ป่ะครับ
หนึ่งเก้าศูนย์
เออเออแม่นเนาะเนาะเนาะ
ครับหนึ่งเก้าศูนย์ป่ะครับ
หนึ่งเก้าศูนย์สองเก้าศูนย์ไป
หนึ่งเอา
หนึ่งเก้าศูนย์สองเก้าศูนย์
จัดไปพี่น้องหนึ่ง
ให้ยังสี่ละเนาะ
เก้าศูนย์
ครับ
ให้มันถือสามตัวซะ
สองเก้าศูนย์จัดให้สามตัวพร้อมพี่น้องบัดนี้ใส่อ่า
เพราะว่าเออคือว่าคือว่ามักหนึ่งกับสองก็สิว่าบ่มีเห็นบ่
ครับผม
ผมก็เลยจัดเป็นอัลบั้มชุดพิเศษก็ว่าได้
สุดพิเศษดีครับนี่
เออหนึ่งเก้าศูนย์
หนึ่งเก้าศูนย์
สองเก้าศูนย์
ครับผม
สองเก้าศูนย์
เลขลากออกหกหกโอ้ยจะอายคนอีกแล้วเนาะ
<laughs> ครับผม <laughs>
นี่เป็นอายโคตรคักเลยว่ะ
ครับผม <laughs> ครับ
<laughs> เด็กน้อยฟ้าแฝดได้ยิน
ผม เด็กน้อยฝาแฝดอ
อืมื
มเด็กน้อย
บ่หลายดอกตัวเนาะหนึ่งเก้าศูนย์
บ่หลายครับบ่หลาย
สองเก้าศูนย์
ครับ
ถ้าวิ่งนะผมอยากให้วิ่งบนเลยเด้องวดนี้ครับมั่นใจเลยเด้
และ โอ้อยากให้วิ่งบนเลย
เออหนึ่งกับสองเนี่ย
หนึ่งกับสองอยากให้วิ่งบนเลยอ้าวพี่น้องฟังดีๆนะครับเด้อ
เออ หนึ่งกับสองให้วิ่งบนเลย
บนไปเลย
ครับผมอ่ะเสี่ยจวนเพิ่นบอกว่าอืม
อืม
หนึ่งกับสองอยากให้บินวิ่งเป็นบนว่าซั่นว่า
เออวิ่งบนหลายกว่าก็ได้เนาะ
เออครับวิ่งบนหลายกว่าล่างเฮาก็กันไว้ครับเออกันไว้ครับกันทุนไว้เด้อครับเด้อ
กันเออกันทุนไว้
ครับ
ครับฝันเห็นเด็กน้อยครับ
เด็กน้อย
จะอืม
ฟ้าแฝดแต่มันลงรถผู้เดียว
ครับโอ้ลงรถผู้เดียวแต่ว่าเป็นมาฟ้ามาฝาแฝด
ลง แมน มาฟ้าแฝดแต่เขาอยู่กับพ่อเขาอยู่ทั้งรถ
โอ้ครับ
อืม
ลงมาคนเดียว
ครับผม
มันเมียผมมักฮักเขาลายเอ็นดูนะ
ครับ
เรื่องเงินแบงค์ละยี่สิบให้เขา
โอ้ครับผม
เขาได้กลับที่สองมือเต้นดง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 
อืมดีใจหลาย
อืม
ครับผมอ่า เอฟ ซี ก็ตีความฝันครับอ่าตีความฝันของเสี่ยจวนซอยกันนะครับเด้อมื้อนี้ก็ถือว่าเป็นถือว่าเป็นการโชคดี
เออล่องเบิงล่องเบิง
ครับ
เอฟ ซี ทั่วประเทศทั่วโลกรอคอยอยากฟังเสียงของเสี่ยจวนหลายครับไอ้หนุ่มเกาหลีครับสายฝันเงินล้านเด้อครับเด้อฝันเงินล้านแล้วก็เลขวิ่งเงินล้านครับอ่าฟังดีๆพิจารณาคักๆครับผม
อืม เออวันนี้ผมก็ลงไปพาชีไปไปหาหมู่อยู่พุ่น
ครับผม
เขาจะมาเล่นสงกรานต์ของผม
โอ้ครับงวดที่ผ่านมาน่ะบ่ครับ
ครับเพิ่นถึงลาดเอ็ด
ป๊า ดอ่ะไปหาหมู่หมู่ถือล้านเอ็ดอ่า
ผมบอกบอกเพิ่นลงมาหาผมมากินข้าวนำผม
โอ้โอ้ลงมาหาเสี่ยจวนอยู่บ้านเนี่ย
เออเพิ่นว่ามักเลขตัวไหนผมว่ามักศูนย์
ครับผม
เพิ่นเลยว่าเพิ่นว่าศูนย์สองกับศูนย์หก
ครับผม
ผมเลยว่าตัดศูนย์สองออกเหลือแต่ศูนย์หกซะ
ป๊าดให้เข่งๆเลยเนาะครับ
<coughs> เออเขาจะได้โทรซื้อ
ครับ
ซื้ออยู่บ้านเฮานี่แหละ
ครับ
มันเขาเจ้าจับแม่นก็ผม
เพราะว่างวดที่ผ่านมาเสี่ยจวนลงให้ศูนย์หกพร้อมเด้งวดเมื่อกี้เออครับหกครับผม
แม่ศูนย์หกครับแปดศูนย์หกครับผม
แปดศูนย์หกครับ เต็มๆครับ
ครับบัดนี้หมู่ผมบ่เสียผมเอาเก้าใส่
<chuckles> เออ
เพิ่นได้ถึงเลขสามตัว
ครับ
เพิ่นได้เลขล้านกว่าบาท
อืม ป๊าดครับอ่ะนี่แหละครับ ความโชคดีนะครับเด้อ
ผมถึงเลขสองตัวแต่ผมก็ได้อยู่เกือบล้านเหมือนกัน
ครับผม เกือบล้านเลยงวดเมื่อกี้นี่ก็ได้
ครับเหลืออยู่แปดแสนอยู่กำไร
ครับ ซื้อเล่นๆนี่นี่มาเฮ้ยครับเป็น
เทั้งวิ่งเพราะเทั้งนั้นมันเหลืออยู่แปดแสน
ครับ อ่า
ที่ว่างวดนี้คือว่าหนึ่งกับสองถ้า เอฟ ซี บ่มักเก้ามักหกเก้าหกใส่หกศูนย์หกหนึ่งหกสองก็ได้
ครับ อ่า ครับผม
เออถ้าว่าคนมักแหม
ครับผม
เพิ่นบ่มักเก้าก็เอาศูนย์นี่ใส่
ครับผม
มักอ่าสมมติว่ามักหกก็เอาหกใส่
คัน
มักแปดก็เอาแปดใส่
โอ้ คันมักหกแทนเก้าก็เอาหกใส่หกศูนย์ซั่นก็ได้หกหนึ่งเออครับโอ
เออหกศูนย์แปดศูนย์ก็เออแป้ดสอง
ครับ ครับผม
แปดศูนย์แปดศูนย์แปดศูนย์แปดหนึ่งแปดสอง
ครับผม
หกศูนย์หกหนึ่งหกสอง
ครับ เป็นหยังเสี่ยจวนคือมักเก้าครับ คือไปเอาเก้ามาอ่าหลักไอ้
บ่บ่บ่มักบ่มักอันเลขหนึ่งกับเลขสอง
โอ้ ครับผม
ผมมีตัวจับไปได้จับให้ เอฟ ซี เพิ่นเบิ่ง
ครับผม
ได้จุดธูปได้เก้าเรียกคือว่ามันสิมีเก้า
โอ้ จุดธูปได้เก้าก็เลยว่ามันสิมี
เก้าศูนย์น่ะ
ครับเก้าศูนย์ครับผม อันนี้จุดธูปได้
เออผมว่าผมได้ไล่ให้อยากให้มันน้อยตัวลง
ครับผม
ซื้อแต่เก้าศูนย์เก้าหนึ่งเก้าสองพอ
ครับผม แล้วก็สามตัวจัดให้ไปเลยหนึ่งเก้าศูนย์สองเก้าศูนย์
แม่น ก็เท่านั้นตัวเนาะ
ครับผมป๊า
มันก็เผลอๆออกสามตัวตรงครับมัน
ด เผลอๆออกสามตัวตรงเลย
แม่น
อ๋อ พี่น้องบาทนี่ได้ที่เด็ดแล้วครับ
เออผู้ละเศร้าก็ได้หลายแล้ว
ครับโอ้เป็นตาสะออนครับอ่าเป็นตาสะออนนะครับเนาะ
เออรอบละหนึ่งเก้าศูนย์
ครับผม
สองเก้าศูนย์ผมจุดธูปได้อีหลีครับ
ครับ จุดธูปได้สองตัวโคโลคือเก้าศูนย์
แม่น
ครับผม แล้วก็ฝันเห็นฝันเห็นเด็กน้อยนี่ก็มั่นใจครับ
เป็น มั่นใจครับครับ
ครับผม
แล้วมันแบ่งยี่สิบนำ
ครับผม
ผมเลยว่ามีหนึ่งมีศูนย์มีสอง
อืม
เอามาใส่ตัวนี้เลย
ครับผมมาใส่ตัวนี้เลย
ถือเลยครับ
ครับถือกเลย
ลองเบิ่งลองเบิ่งเด้อว่าเด้อ
ครับผม
อยากให้ เอฟ ซี เพิ่นหายจนนะนะ
ครับอยากหายจน อ่า เอาโชคให้ใส่เดือนพฤษภาคมนี้
แม่นเดือนเมษาก็เต็ม
ครับ เออ
เต็มคาราเบลเลย
ให้เต็มคาราเบลเลยแบบว่าเข้าทุกงวดครับพี่น้อง
อืม
อ่าเสี่ยจวนมันให้มาครับ
เออเขาอีหลี งวดนี้ถืออีกแล้วถูกแล้วถูกอีกเลย
ครับ ถูกแล้วถูกอีก ครับจัดไปครับ
เออเขาจะลองเบิ่งเออเออ
ครับผมครับขอขอบบุญขอบคุณเสี่ยหลายๆครับที่มาเพิ่นยากปานใดเพิ่นก็ไม่แบ่งปันแนวทางให้สายบุญเนาะครับเนาะ
อืม
ครับผมอ่ะเสี่ยอวยพรให้ เอฟ ซี นะครับบัดนี้ก่อนนั้นครับผม
เออก็ให้ เอฟ ซี สุขภาพแข็งแรงทุกคน
ครับผม
เอออย่าเจ็บอย่าจนอย่าไข้อย่าป่วยจังซี้แหมครับ
ครับผม
ให้มีแต่เงินทองไหลเข้ามา
ครับผม
เข้าบ้านเนาะ
ครับ
ให้ร่ำๆรวยๆ
ครับ
ทุกสิ่งทุกอย่างประสบสำเร็จในชีวิตเด้อครับเด้ออ้าวสวัสดีครับ
ครับครับขอบคุณขอบคุณเสี่ยจวนหลายๆครับ
สวัสดีครับทุกท่านนะครับสวัสดี
สวัสดีครับ
ครับครับครับ
ครับ สวัสดีครับอ่ะ เอฟ ซี ที่รอคอยครับตัวเลขเด็ดๆนะครับเนาะของเสี่ยจวนครับสายฝันเงินล้านหรือว่าเลขวิ่งเงินล้านครับมื้อนี้เสี่ยเพิ่นกามาครับแบ่งปันครับแบ่งปันถึงเพิ่นสิมีธุรกิจหลายยากปานใดครับถึงเวลาเพิ่นพามาได้พ่อมาได้เพิ่นก็มาเนาะครับสำหรับตัวเลขของเสี่ยจวนนะครับเด้ออ้าววิ่ง อยากให้วิ่งบนมาสั่นว่าอ้าวเสี่ยจวนเน้นให้เลยครับ วิ่งบนนะครับเด้อบนวิ่งให้หนึ่งกับสองอ่าล่างกันไว้ก็ได้ครับอ่าสำหรับวิ่งบนเน้นบนหนึ่งกับสองสำหรับจับคู่ให้ครับมีเก้าศูนย์ เก้าสอง เก้าหนึ่งแต่ว่าความฝันนี่ครับพี่น้องความฝันฝันไอ้แล้วก็ฝันว่าเราฝันเห็นตัวเลขล่างๆเห็นเป็นหกหกอ่ากับพิจารณาเบิ้งอันนี้ฝันล่างๆแต่ว่าฝันเห็นเด็กน้อยครับเด็กน้อยฝาแฝดขี่รถมาแต่ว่าโดดลงรถมีผู้หนึ่งครับมีคนหนึ่งโดดลงรถครับมาจับแบ่งเงินแบ่งเศร้าแบ่งยี่สิบนะครับเนาะครับข้างละใบครับอ่าข้างละใบเสี่ยจวนเลยตีความฝันของเสี่ยจวนให้ครับวิ่งหนึ่งกับวิ่งสองครับจับให้ฮอดสามตัวนะครับเด้องวดนี้เสี่ยจวนให้ฮอดสามตัวครับก็มีหนึ่งเก้าศูนย์ สองเก้าศูนย์ครับอ่ะครับผม เอฟ ซี ท่านใดครับที่รอคอยตัวเลขเด็ดๆของเสี่ยจวนแคปหน้าจอไปครับครับเมื่อวานนี่ก็โทรมาสนั่นหวั่นไหวเนาะครับเนาะอยากได้ตัวเลขของเสี่ยจวนครับผมมื้อนี้ครับเพิ่นก็มาแบ่งปันให้แล้วครับผมเสี่ยจวนเพิ่นมาแบ่งปันให้แล้ว วิ่งหนึ่งกับวิ่งสองครับเน้นบนนะครับเด้อวิ่ง วิ่งเน้นบนครับผมหนึ่งกับสองจับคู่ให้มีเก้าศูนย์เก้าสองแล้วก็เก้าหนึ่งครับกันไว้คือหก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 นี่คือความฝันว่าสันว่าเสี่ยจวงแต่ว่าเป็นฝันล่างๆครับผมสำหรับเก้าศูนย์นี่มาแต่ใสครับเก้าศูนย์มาแต่ใสเสี่ยจวนครับเพิ่นไปตั้งศาลพระภูมิอยู่บ้านหลังใหม่ของเพิ่นครับเพิ่นเฮ็ดบ้านยังเสร็จแล้วครับเพิ่นไปตั้งศาลพระภูมิเนาะครับเนาะครับเพิ่นเลยไปจุดธูปครับกับเจ้าที่เจ้าฐานเจ้าภูมิครับได้เลขออกมาเก้าศูนย์ครับเสี่ยจวนมากหลายพี่น้องครับก็เลยจัดเก้าศูนย์ครับเน้นเก้าศูนย์ว่าซั่นว่าครับก็ขอให้ เอฟ ซี ท่านใดครับได้เบิ่งคลิปนี้แล้วคลิปเสี่ยจวนแล้วครับก็ขอให้โชคๆมันๆลำๆรวยๆครับคิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองคิดอันใดก็ขอให้สมมาตรปรารถนาทุกประการครับก็ขอให้บุญบารมีปู่ชีพขาวปู่ตาครับดลบันดาลให้สายบุญทุกๆท่านทุกๆคน ครับเพราะว่าเป็น เอฟ ซี เสี่ยจวนว่าเป็น เอฟ ซี ปู่ตาหรือว่า เอฟ ซี ของแม่ครู่หอมหวนเฮาครับก็ขอให้โชคโชคมันมันลำลำรวยๆครับผมอ่ะ เอฟ ซี ที่รอคอยตัวเลขเสี่ยจวนเป้าไปจัดไปหยิบไปหาเดี๋ยวมันจะบ่ทันเป้าไปจัดสลากกินแบ่งรัฐบาลไว้คือเก้าศูนย์ เก้าสอง หนึ่งเก้าหนึ่งแล้วก็หกหกกันไว้มักที่สุดก็คือเก้าศูนย์ฟันธงล้านเปอร์เซ็นต์ครับจัดให้เดือนพฤษภาคมสันว่าอ่าเพราะว่าเดือนเมษาจัดให้เต็มเป่าแล้วสันว่าอ่าเข้าบนเข้าล่างก็มีงวดนี้ครับมาลุ้นว่าเสี่ยจวนสามตัวสิแตกบอลหนึ่งเก้าศูนย์ สองเก้าศูนย์ครับอ่ะโชคโชคมันมันลำลำรวยๆครับสำหรับคลิปนี้ครับทางช่องแอดยิ้มจะขอจบคลิปลงเพียงส่ำนี้ให้ เอฟ ซี ทุกทุกท่านโชคโชคมันมันลำลำรวยๆกับตัวเลขเสี่ยจวนครับ